จังหวัดนราธิวาสนะคะ ก็พี่น้องประชาชนที่ไม่เห็นด้วยก็ร่วมกันปฏิเสธนะคะความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะคะ
ค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมด้วยชาวบ้านจังหวัดนราธิวาสค่ะ ก็ร่วมการละหมาดฮายัตนะคะ หลังที่คนร้ายค่ะก่อเหตุคาร์บอมแฟลตตำรวจนะคะ สร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่และขอให้พื้นที่เกิดความสงบสุขนะคะ ขณะที่การติดตามคนร้ายก็คืบหน้าไปมากแล้วค่ะ บรรยากาศที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็เป็นในส่วนที่บริเวณสถานีตำรวจภูธรเมืองนราธิวาส ตำบลบางนาค อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ ภายใต้การนำของนายชุกรีดอเลาะโตครูสอนศาสนานะคะ พร้อมด้วยตำรวจภูธรเมืองนราธิวาส ตลอดจนพี่น้องประชาชนค่ะกว่า 100 คน ร่วมประกอบพิธีละหมาดฮายัตนะคะ ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้ออกจากพื้นที่ รวมทั้งขอพรจากพระเจ้าค่ะ ให้เจ้าหน้าที่และประชาชนไม่ว่าจะเป็นไทยพุทธไทยมุสลิม หรือแม้แต่คนที่นับถือศาสนาอื่นค่ะ เกิดความสงบสุข ไม่เกิดเหตุร้ายรุนแรง รอดพ้นจากเหตุการณ์ความไม่สงบ และร่วมแสดงความอาลัย และแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะคะ ต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ และชาวบ้านที่ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งนับเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ขอให้นำพาความสันติสุขกลับคืนสู่พื้นที่ในเร็ววัน และให้เกิดความสันติสุขนะคะ ดังอดีตที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะทางด้านนายอิมรอนอูมานะคะประชาชนก็ได้กล่าวว่าที่มาละหมาดฮายัตเพื่อขอพรจากพระเจ้าให้จังหวัดนราธิวาสค่ะมีแต่ความสงบสุขขอให้เจ้าหน้าที่ทุกนายรวมถึงทุกคนในพื้นที่ปลอดภัยค่ะส่วนความคืบหน้านะคะติดตามคนร้ายที่ก่อเหตุนั้นพลตำรวจตรีปราบพานมีมงคลรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสเผยว่าความคืบหน้าในส่วนของการติดตามคนร้ายนั้นคืบหน้าพอสมควรค่ะเป็นที่น่าพอใจนะคะแต่ไม่ขอเปิดเผยก่อนเพราะเกรงว่าจะเสียรูปคดีค่ะ